จ๊ะเปิดใจเป็นเหยื่อแชร์ Forex 3D สูญเงิน 20 ล้าน เป็นกรรมเก่าและบทเรียนความโลภ จากกรณีพิธีกรชื่อดังมดดำคชาภา รายงานข่าว DSI บุกรวบคาคอนโดหรูย่านทองหล่อ อภิรักษ์โกธิ CEO คดีแชร์ Forex 3D หลอกเหยื่อให้ลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศ พร้อมยึดรถสปอร์ตหรูลัมเบอร์กินีมูลค่า 24 ล้านบาท โดยมดดำได้เผยกลางรายการแฉ เผยว่าอยากจะทวงเงิน 20 ล้านคืนให้กับจ๊ะอาร์สยาม ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดจ๊ะโพสต์ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ พร้อมเผยถึงความคิดเห็นส่วนตัวที่ไม่ได้รับเงินคืน เผยว่าในขณะที่ทำงานวันนี้ คนโทรให้กำลังใจและถามเยอะมาก จ๊ะโดนโกงเงินไป 20 ล้านหรอ เห็นพี่มดดำพูดในข่าว พร้อมกับคนส่งข้อความมาในเฟซ IG ถามว่าคุณจ๊ะได้เงินคืนไหมคะ ตอบตรงนี้นะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้จริงๆ จ๊ะเคยพูดไปแล้วในรายการแฉ ลองไปหาดูนะคะ ส่วนตัวเป็นคนโทษตัวเองก่อน เพราะเราโลภเอง เราโง่เอง ส่วนเขาก็ได้รับกรรมของเขาไป กรรมใครกรรมมัน สุดท้ายอย่างน้อยๆ เราก็ได้รับบทเรียนในความโลภของเราเอง ทุกวันนี้ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ ไม่บ่นสักคำ สู้สุด เพราะเงินหมดแล้ว นี่ก็เพิ่งถ่ายรายการเสร็จ ฝันดีนะคะทุกคน นอกจากนี้จ๊ะยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป อย่าไปซีเรียสมาก ถือว่าเป็นกรรมเก่า อะไรผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อย่าไปจมปลัก เอาเวลาไปทำงานเลี้ยงชีพใหม่ดีกว่ากรรมใครกรรมมัน เขาก็รับกรรมโดยการเข้าคุกอยู่ เราก็ได้บทเรียนราคาแพง จะได้จำจนตายว่าอย่าโลภ ถ้าอยากมีเงินอย่าหวังสบาย ต้องลงมือทำเอง และเป็นกำลังใจให้กับคนที่ท้อนะคะ เพราะจ๊ะก็เคยท้อมาก่อน ก้าวผ่านจุดที่เลวร้ายไปให้ได้ในเร็ววันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด